สวัสดีครับ นี้พวกผมกลุ่มพวกผมก็จะมาทำการทดลองทดสอบระบบการสั่นสะเทือน Arduino นะครับผม
จัดทำโดย
โดยการที่เราได้ต่อ เข้ากับ คอมแล้วนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ โดยใช้แม่เหล็กในการยึดนะครับผมเพื่อให้แรงสั่นสะเทือนได้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ ต่อไปเราจะทำการเปิดโปรแกรม Arduino นะครับผม เปิดโปรแกรมรันพื้นหลังไว้ก่อนนะครับ
เพื่อให้ตรงกับ
เพื่อให้ตรงกับวงจรที่เราต่อไว้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเปิดโปรแกรม Scilab ขึ้นมานะครับ
ใช้คำสั่ง echo
โดยใช้คำสั่ง xcos นะครับผม เพื่อนำการต่อวงจรนะครับ โปรแกรมวงจรของเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะโดยที่เราจะทำการ ต่อวงจรต่อไปนี้นะครับผม และทำการต่อวงจรให้ขนานกันครับ หลังจากนั้นเราทำการกำหนดค่า ต่างๆนะครับผม Arduino เป็น Arduino สาม นะครับ เพราะว่าช่องเสียบเราเป็น Arduino สาม ครับ จากนั้นนะฮะก่อนที่เราทำการรันนะฮะ เราจะต้องมาเปิด ตัวมอเตอร์ให้ทำงานก่อนนะครับผม เพื่อให้ระบบรันนะฮะ โดยใช้เราเราจะใช้ หมายเลขสามนะฮะ เบอร์แรงไปเลยนะครับผม ในการรันในการเปิดเครื่องนะครับผม หลังจากนั้นทำการ รันระบบเลยนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นกราฟที่ขึ้นมานะฮะ นี่ก็คือหน้าตากราฟที่เราได้รันได้จากอุปกรณ์พัดลมตัวนี้นะครับผมซึ่งทำงานอยู่นะฮะ หลังจากที่เราได้กราฟตัวนี้มาแล้วนะครับเราก็จะไปพอสกราฟนะครับโดยเราจะพิมพ์คำสั่งต่างๆลงไปนะครับผม ว่าค่าได้ถูกต้องหรือไม่ นะครับนี่ก็คือค่าที่ถูกต้องนะครับผม หลังจากนั้นเราจะทำการ เปิด พอดกราฟขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับกราฟก็จะขึ้นมาหน้าเปล่านะครับโดยที่เราจะทำคำสั่งให้กราฟที่หนึ่งพอดพอดที่หนึ่งพอดกราฟขึ้นมาครับ นะ หลัง นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้กราฟที่พอดกราฟขึ้นมาก็เป็นพอดกราฟที่หนึ่งนะฮะส่วนนี้ก็คือกราฟของการทดลองนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนั้นก็คือการคำนวณกราฟต่างๆโดยเราจะใช้สูตรนี้นะครับ ในการคำนวณนะครับผม แล้วเราก็จะรันนะฮะ นี่นะครับคือหน้าตาของ กราฟที่เราได้คำนวณขึ้นมานะนี่คือกราฟที่เราคำนวณขึ้นมานะฮะส่วนนี้คือกราฟที่เรารันนะครับก็คือพอดกราฟนั่นแหละครับ กราฟพวกนี้ก็จะบอกถึงอะไรบ้างนะครับ
บอกถึงจุดพีคของการสั่นสะเทือนของแต่ละ จุดนะครับ
พูดตรงนี้พูดเลยถูกแล้ว นะจุดแต่ละจุด คืออะไรบ้างนะครับ
ในจุดนี้ครับอย่างสมมตินี่นะครับอันนี้คือศูนย์ถึงหนึ่งใช่ไหมครับนี่คือหนึ่งช่วง ก็จะมีจุดพีคที่ สูงสุดคือจุดนี้นะครับ
นี่นะก็คือการทดสอบของเราและคำนวณค่าออกมานะฮะกราฟก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับโดยโดยที่เราได้ทำการใช้มอเตอร์ของพัดลมนะครับในการทดสอบและเปิดเบอร์สามคือเบอร์ในที่สุดนะครับผม ผมก็ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับในการทดสอบและนำเสนอครับขอบคุณครับ